เช้าวันนี้ครับไปเริ่มต้นกันที่ผลงานของนักกีฬาไทยไปที่แบดมินตันรายการไชน่ามาสเตอร์นี่เป็น World Tour 750 ผลปรากฏว่าในประเภทชายเดี่ยวนะครับวิวกุลวุฒิก็ยังผ่านเข้ารอบ 3 เช่นเดียวกับคู่ผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นบาสเฟมและไตเติ้ลเจนก็ยังผลงานเยี่ยมเข้ารอบ 3 ได้เช่นเดียวกัน การแข่งขันแบดมินตันรายการไชน่ามาสเตอร์ 2025 รายการระดับ World Tour Super 750 ชิงเงินรางวัลรวม 1,250,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 40 ล้านบาทที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีน เมื่อวานนี้ไปเริ่มกันที่ชายเดี่ยวรอบ 2 วิวกุลวุฒิวิทิตสารมืออันดับ 3 ของรายการและมือ 3 ของโลก ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมชนะลู่กวางซูมืออันดับ 14 ของโลกจากจีนไปแบบสนุก 2 เกมรวด 22-20 และ 21-17 เกมแรกนี้ต้องดิวส์เลยนะครับส่งผลให้วิวกุลวุฒิผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายไปเจอกับคริสโตโปปอฟมืออันดับ 10 ของโลกจากฝรั่งเศสที่ชนะโจเทียนเฉินมือ 6 ของรายการและมือ 5 ของโลกจากไต้หวันมา 2-1 เกม เดี๋ยวคู่วิวเนี่ยจะตีในช่วงสายๆของวันนี้เลยนะครับในรอบ 8 คนครับ ทีนี้ไปดูประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 2หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มืออันดับ 6 ของรายการและเป็นมือ 6 ของโลกก็สู้เต็มที่แล้วนะครับไปแพ้พีวีสินธุมืออันดับ 14 ของโลกจากอินเดียไป 2 เกมรวด 15-21 ทั้ง 2 เกมคืออันดับโลกกับหมิวดีกว่าแต่ว่าประสบการณ์เป็นของพีวีสินธุนะครับก็เลยทำให้หมิวนี่น่าเสียดายครับตกรอบ 2 ไปด้านเมรัชนกอินทนนท์มืออันดับ 10 ของโลกไปแพ้หวังจื้อยี่มืออันดับ 2 ของโลกจากจีนไป 0-2 เกมเกมแรกเนี่ยเมแพ้ไป 15-21 นะครับเกม 2 เนี่ยจริงๆมีโอกาสได้ถึง 4 เกมพอยต์นะครับแต่ว่าเมปิดไม่ได้แพ้ในเกมนี้ไปอีก 21-23 ก็เลยส่งผลให้แพ้ไป 0-2 เกมนะครับ 15-21 แล้วก็ 21-23 ทำให้เมรัชนกก็จบเส้นทางในไชน่ามาสเตอร์ที่รอบ 2 เท่านั้นนะครับ ทีนี้ไปดูประเภทที่เราได้เฮกันบ้างครับในประเภทคู่ผสมรอบ 2 ไปดูบาสเฟมเดชาพลพัววรานุเคราะห์จับคู่กับสุพิศราเพียวสามพรานซึ่งเป็นคู่มืออันดับ 4 ของรายการและคู่มือ 4 โลกฟอร์มยังคงร้อนแรงนะครับชนะคู่ญี่ปุ่นก็คือยูอิชิชิโมกามิที่จับคู่กับชากายะโฮบาระคู่มือ 20 ของโลกไปขาดลอย 2 เกมรวด 21-16 และเกม 2 นี่ขาดเลยครับ 21-5 ก็ส่งผลให้บาสเฟมผ่านเข้าสู่รอบ 8 คู่สุดท้ายไปเจอกับเย่ฮ่องเวยและริโคกอนซาเลสซานคู่มือ 12 ของโลกจากไต้หวันต่อไป ส่วนอีกคู่หนึ่งในประเภทเดียวกันนะครับก็คือคู่ของไตเติ้ลเจนรุกธนภักดิ์อูบทองและเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ซึ่งเป็นคู่มืออันดับ 16 ของโลกชนะ คู่แมตต์เวสเทอร์การ์ดที่จับคู่กับคริสเตียนบุชคู่มืออันดับ 24 ของโลกจากเดนมาร์กไปแบบสนุก 2 เกมรวด 21-15 และ 21-17 ไตเติ้ลเจนเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 8 คู่สุดท้าย แต่ไปเจอศึกหนักนะครับ เมื่อต้องไปเจอกับเจียงเจิ้นปัง ที่จับคู่กับเว่ยยาซิน คู่มือหนึ่งของโลกจากจีนต่อไปนะครับ เท่ากับว่าในการแข่งขันไชน่ามาสเตอร์หนนี้เนี่ยเราเหลือนักกีฬา 5 คนจาก 2 ประเภทนะครับ
ค่ะ
ในประเภทคู่ผสมเนี่ยบาสเฟมแล้วก็ไตเติ้ลเจนเนี่ยเดี๋ยวจะลงคอร์ตในเวลา 9 โมงเช้าเลยนะครับ คือหมายความว่าในช่วงข่าวเราเลย
อืม ค่ะ
9 โมงเช้าแล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย บาสเฟมและไตเติ้ลเจนเนี่ยอยู่ในสายบนเหมือนกันถ้าเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่
อืม ค่ะ
จะไปเจอกันเองในรอบตัดเชือก
โอ้โฮน่าลุ้นเลยทีเดียวนะคะ
เพียงแต่ว่าไตเติ้ลเจนเนี่ยอาจจะเจองานหนักหน่อยเพราะว่าโคจรไปเจอคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนนะครับ
อืม อืม
ส่วนกุลวุฒิเนี่ยที่จะเจอกับโปปอฟเนี่ยเอาจริงว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยเล่นเยาวชนนี่เมื่อ
ค่ะ
6 ปีก่อนนี่คือคู่ชิงเยาวชนโลกนะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหหน้าตายังละอ่อนเลย และเป็นวิวของเราที่เอาชนะโปปอฟไปแล้วก็คว้าแชมป์เยาวชนโลกเป็นสมัยที่
<laughs>
3 ติดต่อกัน คู่ของวิวและโปปอฟจะเล่นประมาณ 11 โมงครึ่งคือช่วงสายของวันนี้นะครับ
ค่ะ ก็หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงที่ต่างคนต่างไปเพิ่มประสบการณ์เก็บดีกรีของตัวเองมายังไงก็เอาใจช่วยวิวกันด้วยแล้วก็รวมไปถึงนักกีฬาแบดมินตันคนอื่นๆนะคะ
ใช่แล้ว ครับ ครับ